สวัสดีค่ะครูจอยพี่สายเรียนกับคุณครูจอยเนี่ยยอมรับเลยว่าไลฟ์แล้วรวยเนี่ยพี่สายสุดคุ้มมากเลยแล้วดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าสำคัญที่สุดคอร์สการไลฟ์และการออกกล้องแล้วหลากหลายเลยเกี่ยวกับเทคโนโลยีพี่สายดีใจมากเลยค่ะแล้วมันสุดคุ้มมากเกินคุ้มค่ะถ้าใครได้เรียนนะถือว่าโชคดีโชคดีมากเลยที่เจอคุณครูจอยพูดจากใจจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจสุดๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลอยไปแล้วครูลอยไปแล้วดึงไว้
ลอยเลยลอยทุกวันแหละอ่ะพี่เพลินพี่เพลิน
ค่ะก็ เอ่อถ้าจะไม่มี คอร์สต่อก็คงจะใจหายเนาะเพราะว่าพอได้มาเรียนตรงนี้ค่ะ มันก็เกิดความรู้สึกว่าเออผูกพันมันมีความสุขนะคะ มีความสุขแล้วก็ เอ่อทำให้เราอ่ะได้สนิทกันมากขึ้นนะคะ อันนี้พูดถึงในแง่ความสัมพันธ์ของพวกเราก่อนนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ เอ่อแต่ถ้าในเรื่องเป็นการเรียนนะคะ เอ่อเอาตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยนะที่แบบว่าเอ่อเข้ามาสู่ออนไลน์ได้ก็มาเจอครูจอยเป็นครูคนแรกนะคะทำให้เราเข้าใจว่าเอ่อการที่เราจะต่อยอดหรือทำอะไรได้ เอ่อให้ให้ให้มันประสบความสำเร็จได้ เราต้อง รู้จักเอ่อรู้จักกับเอ่อ ใจของตัวเราเองและเราต้องรู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วก็ทำให้เราอ่ะได้รู้ในการที่ว่าเข้าใจในงานตรงนั้นทำให้มันรู้สึกว่าพอเข้าใจมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้รู้สึกว่ามันง่ายขึ้น และพี่เพลิร์นก็ได้เคยได้เรียนเอ่อ เวอร์ชั่นแรกใช่ไหมคะไลฟ์แล้วรวยค่ะ เอ่อมีความรู้สึกว่า ไอ้ไอ้ตัวนี้มันมันค่อนข้างเราเข้าใจได้ลึกซึ้งกว่า และได้เข้าใจหน้าน้ำนะคะ ได้เข้าใจหน้าน้ำได้เข้าใจ ลูกค้าของเรานะคะ ว่าเราจะต้องแบบลูกค้าของเราจะต้องเป็นยังไงมาก่อน และทำให้เราเหมือนกับเราแบบ ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า คำตอบและจะมาเป็นคอนเทนต์ของเราได้ นั่นก็คือเป็นรีวิวของลูกค้า หรือการที่เราได้คุยกับลูกค้านะคะทำให้พี่เพลิร์น get ตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้เอ่อเกิดเกิดความเข้าใจมากขึ้น และเอ่อ และและอะไรนะคะ ได้ได้รู้ว่าปัญหาที่เรากำลังเจอ นะคะ การที่เราเรียนสดเนี่ย ก็ได้ถามครูทันที ครูก็ได้แกะ แล้วก็เหมือนกับได้ปลดล็อกให้เราเลยทำทำให้เราแบบเออมีความ กล้าขึ้นอีกนะคะ มีความกล้าขึ้นอีกและเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณครูจอยค่ะ ที่มีคอร์สแบบนี้นะคะเอ่อไม่ต้องพูดถึงราคาค่ะ แต่รู้ว่ามันคุ้มมากนะคะ คุ้มจริงๆค่ะ ขอบคุณครูจอย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการแบ่งปันค่ะ รักออนไลน์ค่ะ รักออนไลน์เพราะครูจอย รักออนไลน์เพราะเราเอ่อเข้าใจมากขึ้น ขอบคุณค่ะ คุณครู ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่เพลิร์นขอบคุณค่ะ